สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Cooking Star นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ Olive Oil Baking Studio นะครับกับผมนะครับเชฟแชมป์คนเดิมนะครับผมเมนูในวันนี้นะครับก็คือข้าวทอดคั่วกลิ้งปลาปุ้มปุ้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับผม จะมีน้ำจิ้มไก่นะครับ ก็จะมีขิงอ่อนนะครับผม สไลด์แล้วนะครับนี่ พริกแห้งนะครับ ก็มีแตงกวานะครับหั่นเป็นแว่นๆนะครับอย่างนี้ แล้วก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ ไข่ไก่ครับผม ข้าวสวยธรรมดานะครับ ก็มาถึงวัตถุดิบหลักของเรานะครับก็คือนี่เลยครับกระป๋องนี้นะครับปุ้มปุ้ยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลนะครับนอกจากนั้นเรายังมีนี่ครับผม Star Product นะครับรหัส3217ตัวนี้เป็นถาดเล็กๆนะฮะ มาใส่ ข้าวทอดของเรานะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ นำข้าวสวยที่ได้นะครับใส่ลงไป นะครับ แล้วก็ปุ้มปุ้ยคั่วกลิ้งนะครับเทใส่ลงไปผสม โอเคนะครับก็ นำเขามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เราบี้เขาก่อน ยีเขาก่อน นะครับก่อนที่เราจะใส่ไข่ลงไปนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ไข่ไก่1ฟองครับผมลงไป แบบนี้ คนให้เข้ากันเลยนะครับ ก็คนให้เขาเข้ากันนะครับหลังจากนั้น นำแป้งอเนกประสงค์ครับ นะใส่ลงไปผสม แล้วก็คนเขาให้เข้ากันนะครับ แป้งนี่ควรจะใส่หลังสุดนะครับอย่าเอาแป้งบางคนโอ้ยมีวิธีลัด เอาแป้งเอาไข่เอาทุกอย่างใส่รวมกันทีเดียวแป้งเนี่ยพออยู่กับไข่แล้วเนี่ยเขาจะ ไม่ค่อยกระจายไปทั่วนะครับต้องทำให้ ตัวไข่กับข้าวเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันก่อน แค่นี้เองครับไม่ต้องปรุงรสอะไรทั้งสิ้นแค่นี้เราก็พร้อมที่จะ นำส่วนนี้ไปทอดแล้วนะครับผมวิธีทำง่ายมากครับผม เราจะใช้น้ำมันนะครับน้ำมันพืชทามือ ข้างใดข้างหนึ่งของเราเอาข้างที่ไม่ถนัดนะครับ ทามืออย่างนี้ นะครับ เพื่อไม่ให้ข้าวติดมือนะครับหลังจากนั้นเราก็ ใช้ช้อน นะครับตักมา ขนาดพอดีคำนะครับใส่ลงไปที่อุ้งมืออย่างนี้ นะครับ แค่นี้เองครับเราก็ค่อยๆประคองเขาให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้นี่ครับ ก็ได้แล้ว นะครับ ครับผมหลังจากที่เราปั้นตัวข้าวทอดได้แบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาถึง ช่วงเวลาที่เราจะมาทอดกันนะครับตอนนี้ผมว่าน้ำมันผมกำลังร้อนได้ที่เลยนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงจนเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะทำให้ข้าวทอดไหม้ได้แล้วก็แข็งกระด้างเกินไปนะครับ ทอดไม่ต้องซีเรียสนะครับ ลองใช้ที่คีบนะครับลองเขี่ยดูว่าเขาติดก้นหรือเปล่า ระหว่างนี้เราอาจจะมาเตรียมจัดจานรอก็ได้นะครับ นี่ โดยใช้ถ้วยฟอยล์ของเรานี่นะครับ แล้วก็นำ แตงกวาที่เป็นแว่นๆนะครับ มาวางรองก้นไว้ แบบนี้นะครับผม ข้าวทอดของเราน่าจะพร้อมแล้วนะครับ เห็นสีแล้ว เป็นไงครับสี น่ารับประทานนะครับ ก็ผมจะใช้ ถ้วยนะครับแล้วก็กระดาษทิชชู่นะครับรองน้ำมันไว้ก่อน แค่นี้เองครับเราก็ได้ ข้าวทอดสีสันสวยงามนะครับน่ารับประทาน เราก็จะมาทำการ ตกแต่งกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็ นำตัวข้าวทอดนะครับที่ได้นะครับลงมา วางไว้บนภาชนะที่เรารองก้นไว้ด้วยแตงกวาที่หั่นเป็นแว่นแล้ว อย่างนี้นะครับ ครับผมหลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มไก่นะครับ มา ใส่ลงด้านบนนะครับ หลังจากนั้นก็นำ ขิงอ่อนนะครับมาแปะลง จะแปะยังไงก็ได้นะครับ ลงไปด้านบนเลย แล้วก็ พริกทอดนิดนึงนะครับ ให้เขาดูมีสีสันมากขึ้น แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับ น่าทานไหมครับคุณผู้ชม ครับผมทริคเด็ดติดดาวในวันนี้นะครับก็คือในช่วงที่ผมบอกว่า ก่อนที่เราจะปั้นตัวข้าวทอดนะครับที่เราผสมเรียบร้อยแล้วอาจจะต้องใช้น้ำมันนะครับมาทาที่ฝ่ามือนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะทำการปั้นนะครับแล้วก็ตัวข้าวเนี่ยก็จะ ไม่หลุดติดมือนะครับแล้วก็จะอยู่เป็นรูปทรงสวยงามตามที่เราต้องการนะครับครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับอย่างปุ้มปุ้ยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลนะครับ กระป๋องนี้เลยนะครับที่ช่วยให้ผมปรุงอาหารจานนี้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องปรุงใดๆเลยนะครับรวมไปจนถึง นี่ครับ ถ้วยฟอยล์เก๋ๆนะครับจาก Star Product นะครับผมรหัส 3217 นะครับตัวนี้นะครับเก๋ๆน่ารักที่ ทำอาหารออกมาแล้ววางลงไปนี่ทำให้อาหารของผมดูหรูหราขึ้นมาในทันทีนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้คงต้อง ลาเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ